มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เก่งมากน้องฑีฆายุคว้าที่1ของประเทศ ประกวดด้านภาษาอังกฤษ น้องฑีฆายุ นอกจากจะหล่อหน้าตาดีแล้วนะคะ ยังเก่งมากความสามารถอีกด้วยค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ คุณแม่ยังสาวแอนนี่บรูคได้เผยข่าวดีของลูกชายกับรางวัลอันดับหนึ่งของประเทศ พร้อมทั้งระบุว่าอันดับที่1ของประเทศ และอันดับที่1ของภาคด้วยคะแนน 100 เต็ม 100 ประกวดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษด้วยถ้วยรางวัลและเหรียญทอง ใบประกาศจากท่านชัชชาติ ผู้ว่ากรุงเทพ จากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่ามกลางบรรดาแฟนๆเข้ามาชื่นชม ยินดีและภูมิใจไปกับแม่แอนนี่ด้วยค่ะ เก่งมากค่ะน้องฑีฆายุ คว้าที่1ของประเทศประกวดด้านภาษาอังกฤษ ขอแสดงความยินดีกับน้องฑีฆายุด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ